ม อืม อืม เบาไปไหมฮะ สวัสดีครับ
เล
เย่
น
ที่สุด
โอ้ย
ผมก็เจอคนอื่นนอกจากคุณวารุ
โอ้ย
เลนมันชอบนอนข้างนอกบ้านนะคุณ
ขอโทษครับทุกคนผมว่าจะเปิดชาร์จอะผมต้องเปิดแล้ว
อ๋อ
เลน
ตื่นตื่นแล้ว
อุ้ย ผมผลักแรงไปหน่อย
อืม หมัดหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
เลน เล
เออ
เล
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง หน่วยแพทย์กรุณามารวมตัวที่หน้าบ้านฉันด้วยค่ะ
อืม
เออผมต้องรีบไปแล้วผมไม่อาบน้ำเลยแล้วกัน
เออเออรอด้วยรอด้วยเออหวัดดีหวัดดี
ไปด้วยไปด้วย
ผมไม่อาบน้ำผมไม่อาบน้ำ
สวัสดีผมไดฟูนะคุณชื่ออะไร
เออ เรา ผมชื่อเลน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 
คุณเลนเลนเลน
นี่ไดฟูนี่เลนไดฟูเลนไดเดไดดูไดดูดูเดเลน
ไปไปไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย
เลนเลนไดฟู
เครียด ห้องอาบน้ำอยู่นี่
ไม่ผมจะรีบไปหาเดี๋ยวผมรีบไปหา
อาบ
พี่วีก่อนแป๊บนึงนะผมจะรีบ
น้ำอาบน้ำก่อน อาบน้ำอาบน้ำก่อน
ไม่จะไป
อาบน้ำก่อน อาบก่อนเอออาบน้ำหน่อย ขอโทษครับ เขาอาบกันตรงนี้ไหม อยากให้เข้าไหม อยากให้เข้าไหม อยากให้เข้าโอ้ย อยากเข้าไหมอยากให้เข้าไหมอยากเข้าไหม แป๊บนึงนะ อือฮึ อยู่ไหมวะ ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่ท่านเรียกในขณะนี้ ผมก็ต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ต้องรีบวางสาย อ่ะใช่เหรอไม่น่าใช่ อย่าบอกนะ ขอด้วยครับทุกคน ฮัลโหลหายค้างไหม เออขอโทษเออ มันมาร์กเหรอ ว่าโอเบียสครับ
กดท่าครับกดท่า
กดท่าสักรอบหนึ่ง
อ่าโอ้ย
อ๋อพอดีตื่นนะ
อืม
คุณลีโอเมื่อกี้เข้า
ขอโทษฮะ นะหาเพื่อนก่อน โยอายามิ ตื่นยัง อันนี้นั่งหลับในเหรอ ฮัลโหล โอเคเปิดไลฟ์อยู่แล้วสินะ ยืนเต้นเป็นเพื่อนอะไรกัน
ว่าไง
ตื่นแล้วเหรอ
ฉันตื่นกับพวกนายอีกอะ
ไปไปไปอาบน้ำ
ฉันอาบแล้ว
อาบแล้วเหรอ
ฉันทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะ
อ๋องั้นฉันไปอาบก่อนเลยกัน
ฉันอืม
เดี๋ยวมานะ
เพิ่งตื่นเหรอ
อ่าใช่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 
อืม อาบก่อน
จับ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 โอ้ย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  โอ้โห กันดารเหมือนเดิม แป๊บนึงนะฮะ เออ ไม่ได้มานานด้วย เออ เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ เออ <laughs> โอเคฮะ เอาละสละ โอ้ย
ดีเอา
ปะ นายมานั่งอะไรคนเดียวตรงนี้เนี่ย
ว่าไง
ไปไปลงมาลงมา
แป๊บนึงนะ โอ้ย ทรงใหม่เหรอ
หึ
ทรงผมทรงใหม่เหรอ
อ่าใช่ช่วงนี้ เบื่อทรงผมเก่าแล้วก็ เป็นการขออภัยโทษอะ แป๊บนึงนะมีคนโทรมา
ขออะไรยโทษเหรอ
ฮัลโหล ไม่ดีเลยเลย
เออเล่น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 มาบ้านพี่ลูลี่ลูลี่หน่อยได้ไหมตรงสวนอ่ะตรงฟาร์มอ่ะฉันอยากให้นายมาขนของช่วย
อือฮึ อ่าได้ อ่าได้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 
รีบมารีบมารีบมา
โอเค เอออ่าใช่ไปเป็นการขออภัยโทษอะ
อืม ดูอ้วมดีนะหน้าตาหน้าอ้วมดี
ใช่เหรอ
ก็น่ารักไงน่ารักดีนะ
อ่าแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ
อุ้ย อ้วมมาก
คิด คิดว่าแบบไหนเหมาะกับกันเนี่ย
ใส่ยังไงก็เหมาะเพราะว่านายใส่แล้วมันอ้วมนายไม่ใส่ก็อ้วมหน้าอ้วม
ฮะ ไหนก็ไม่ต่างกันหรอก
เลนไอ้อ้วม
ไหนเนี่ยแหละ
ไม่
ไม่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 
ไม่ไอ้อ้วม เลนไอ้อ้วม
แกแหละ
ไม่
แกแหละแกแหละแกแหละ
ไม่ นายแหละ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 
ไปช่วยยกของอะสิมารุเรียกให้ไปช่วย
ฮะ ตรงไหนอะ
ไอไอตรงฟาร์มอะไอบ้านรุ่นพี่อะ
ปะ
ไปไปไป เขาทำอะไรกันแต่เช้าอะ
มองหน้าฉันได้ไหมข้าวเจ้าข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามอง โอ้ย
เขาทำอะไรกันแต่เช้าเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ย อะงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอโทษครับ เออ อ่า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  ขอโทษครับที่หายไปนาน พอดีมีปัญหาหลายอย่างครับแล้วก็หมดไฟด้วย ขออภัยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องอุปกรณ์ มันไม่ค่อยพร้อมอะ อ๋อ อ่ะอ่ะ นั่นไง หลุดจากนะอ่ะอ่ะ อ่ะหลุดอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับทุกคน อ่ะเผื่ออยากเห็นหน้าน้องเต็มๆแต่ในโลกไม่มีฟันนะ สกินนี้ถือว่าชดใช้บาปทุกคนแล้วกันที่หายไปนาน